ทุกท่านนะคะ ไม่ได้ร้องเพลง ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ พี่แมวประชาสัมพันธ์พระนั่งเกล้าค่ะ
ผมชื่อเล่นชื่อบ๊อบครับ สาธุครับ
นุชค่ะ เวชกรรมสังคมค่ะ เจี๊ยบค่ะ EMT ค่ะ
สุเนศค่ะตาสวยตาสวยค่ะ
ถามนิดนึงนะคะ วันนี้ที่เรามาทุกคนรู้จักกันหมดไหมคะ แน่ใจหรือเปล่าคะ คนนี้ก็ไม่รู้จักใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นไหมก็เราไม่รู้จักกัน ฉะนั้นเรามาทำความรู้จักกันดีกว่านะคะ เล่นเกมสักเกมหนึ่งเราจะได้รู้จักกันดีขึ้น ดีไหมคะ ดี เรามีทีมมีลูกบอลอยู่3ลูกนะคะอยู่ นะคะ กติกามีอยู่ว่าถ้าลูกบอลอยู่ที่ใคร คนนั้นออกมาอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะโดนทำโทษนะคะ เคยเล่นแล้วเนาะแต่นี่ไม่เหมือนกัน พร้อมยังคะ ส่งไปนะคะ ส่งกันไปเองนะคะเริ่มค่ะมิวสิก อันนี้เราเห็นชัดๆว่าอยู่ที่ปุย อันนี้ก็ตุ่ม อีกลูกหนึ่งค่ะอีกลูก เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญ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 เลยนะคะทำไมกรรมการเยอะเอามาด้วยค่ะเอามาด้วยเอาลูกบอลของตัวเองมาด้วย พร้อมยังคะ พร้อมยังคะพร้อมยังคะพร้อม ให้ทุกคนถือลูกบอลคนละลูกแล้วดูว่า คำสั่งให้ทำอะไร เริ่มพร้อมกันเลยค่ะ ให้ทำอะไรคะ ให้เต้นมะละกอกล้วยส้มโอเคไหมคะ โอเค ช่วยกันร้องเลยนะคะ ช่วยกันร้องเลยค่ะช่วยกันร้อง หรือว่าเอางี้ถ้าไม่เต้นมะละกอกล้วยส้มอยากเต้นสไตล์ใครสไตล์มันไหม เด็กแว้นขอเด็กแว้นเลย เด็กแว้นเลยค่ะเด็กแว้น เราจัดให้ตามคำขอ ให้สวยให้สวยสไตล์ทุกคนต้องปกเลยค่ะ พอยังคะ พอยังคะพอยังคะ อ่าตบมือเป็นกำลังใจ อีกสักรอบค่ะ ใช่ค่ะ พี่ผู้อยากทำโทษด้วยไหมคะ อีกสักรอบค่ะ ลูกบอลเลยค่ะ
ดูมีความสุขมาก จริงมาก
อีกสักลูก music พร้อมไหมคะพร้อมค่ะ โอ้ยอย่าแย่งกันเลย โอ้ยอย่าแย่งกันเลย กรรมการอยู่ที่ใครเห็นไหมบอกแล้วว่าพี่ผู้อยากได้ คุณหมอแอน ออกมาเลยค่ะ อีกลูกหนึ่งของใคร พี่พึ่งอีกรอบคุณชอบเต้นวันนี้พี่พึ่งอยากลดความอ้วนค่ะ เอาเปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เอาอย่าเอาใครมาเต้นเลยใครอยากให้ใครมาเต้นเลยเชิญค่ะ ใครไม่เคยเห็นหมอแอนนะคะถ่ายรูปกันเลยค่ะ นี่เอาขอใครไม่เคยเห็นคุณหมอสองคนเต้นแบบนี้เอาอะไรถ่ายรูปเก็บไปเลยค่ะ ส่งเป๊กค่ะ โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้ขอให้อาจารย์สรุปหน่อยดีกว่านะคะสำหรับเกมนี้เป็นเกมการละลายพฤติกรรมใคร คิดว่าเกมนี้ได้อะไรบ้างจากการเล่นเกม พี่ภูอย่าเพิ่งเหนื่อย
ไม่โยนให้คนอื่น ได้เห็นความเห็นแก่ตัวรีบโยนให้คนอื่นได้ความสนุกสนานค่ะ
ค่ะค่ะใครคะ หม แอนดีกว่าหมอแอน
ซื่อสัตย์ค่ะซื่อสัตย์ ยอมเลยค่ะ
พี่ดาเมื่อกี้นะมองเห็นพี่ดา ขอโทษนะคะพี่ดา
จะเห็นว่าตามปกติสัญชาตญาณของคนนะอะไรที่รู้มันผิดปกติรีบโยนให้พ้นตัว
ค่ะอันนี้ก็คือการเป็นการละลายพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่ทุกคนได้สนุกสนานร่วมกันนะคะขออีกสักเกมหนึ่งเกมนี้เป็นการเรื่องการสื่อสารทีมงานพร้อมไหมคะ พร้อม ขอโทษนะคะไม่ทราบคุณอยู่กลุ่มไหน คุณอยู่กลุ่มไหน ทุกคนออกมาตั้งแถวนะคะแถวตอนลึกนะคะแต่ละกลุ่มนะคะ กลุ่มใครกลุ่มตรงนี้แล้วนะคะ ตอนลึกค่ะ ครบไหมคะ อันนี้นะคะเป็นการสื่อสาร นะคะเกมของเราเป็นการสื่อสารอยู่ประชาสัมพันธ์เราต้องสื่อสารกัน นะคะเดี๋ยวจะรู้กัน เดี๋ยวทีมงานจะมีข้อความให้นะคะจากข้างหลังให้ข้างหลังดีกว่าแล้วส่งมาข้างหน้านะคะแล้วคุณก็ต่อกันมา ต่อกันมานะคะอย่าพูดเสียงดังนะคะต่อกันมา ไม่ได้ ต่อข้อความที่คุณเห็นคุณท่องให้ได้จำให้ได้แล้วคุณส่งมาข้างหน้านะคะส่งมาข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้าจะได้ข้อความอะไรจากทางข้างหน้าข้างหลังมาส่งมาข้างหน้าได้เท่าไหร่นะคะข้อความคุณจำให้ได้ให้หมดเท่าที่จะจำได้นี่คือการทำงานของคุณ
ค่ะ
คุณดูเลยค่ะ แล้วกระซิบบอกกระซิบกันมานะคะการเรื่องเกมการสื่อสารค่ะ
เริ่มแล้วบอกนะคะ
พร้อมไหมคะ พร้อมเริ่มเลยค่ะพร้อมเริ่มเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยว ให้ท่องก่อน ไม่ให้ดูหันไปด้านนู้นเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ พร้อมไหมคะ จำให้ได้นะคะ อันนี้เป็นการทำงานของเราอย่างหนึ่งซึ่งทุกวันนี้เราขาดทักษะในด้านตรงนี้ ทักษะการสื่อสารถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงาน และทักษะการเป็นทีมของโรงพยาบาลเราก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันโรงพยาบาลของเรานั้นตอนนี้เราขาดทักษะด้านการสื่อสารซึ่งท่านผอ.วิรุณได้บอกไปแล้วว่าเราเกิดการสื่อสาร ไม่ได้มันต้องมีการแบบพยายามสร้างให้ทุกคนได้จำให้ได้
โจทย์มันยากมึงบอกขออยู่ในความสงบอ่ะมันยากเดี๋ยวมันจำไม่ได้
ปวดเป่าเยอะๆ
เงียบจังเลย ขอใช้สมาธิค่ะ
อ่ะครบ1 นาทียัง
ครบยังคะ
อีก10 วิ
10 9กูเบื่อฉีจริงๆเลย 7 6 5 4 3 8 7 6 5 4 3 2 1 0เริ่มครับ
เป็นไงบอกต่อมาเลยนะคะบอกต่อมาเลยนะคะจำให้ได้มากที่สุดที่จะมากได้ค่ะ
ขอให้มีความออกแรง
ไม่เหมือนกัน
สำลีขายหอย สำเรือขาย สำลีขาย สำลี สำเรือ
ระดับ อะไรนะอะไรสามนะอาจารย์สอนอะไรนะสาม เออหมอจิตไง
เรา ไม่บอกชอบใจ เฮ้ยจะหมดเวลา มาคนแรกเลย เฮ้ยเขามีเวลาจำกัดนะ เดี๋ยวต้องมีเวลาได้จริง
ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะมาได้หมดแล้วนะคะ
อีก1 นาทีครับอีก1 นาที อีก1 นาที เออไม่ได้สิไม่ได้สิต้องฟังทีละคู่เฮ้ยฟังไม่ได้ ฟังทีละคู่ไม่ได้บ้า มันฟังทีละที มันฟังเป็นหมู่คณะเลย เฮ้ย คนสุดท้ายพูดนะ
เดี๋ยวต้องถามเวลาก่อน เหลืออีกเวลา10 วินาที คนสุดท้ายต้องให้แม่นนะครับ ไอ้แถวกลางจิตแพทย์นี่ขี้โกง ส่งเป็นชุมเป็นกลุ่มเลยมันสุมหัวหน้าคนสอนเดียว อ๋อประชุมสายเหรอ อ๋อ ประชุม 10 9ไม่ต้องนับเลขเหรอเนี่ย8 7 6 5
หมดเวลาค่ะ
4จบแล้วเอาทีมไหนก่อน
อาทีมนี้ก่อน
ทีมปุยที่หลังเดี๋ยวก็ลืมเนี่ย แกล้ง เดี๋ยวหัวเราะก็จะลืมอ่ะ
ค่ะสำลีขาย
เดี๋ยวมีสิทธิ์ไม่ต้องครับกำลังเครียด อ่ะหมวยเฉลย
ค่ะสำลีขายหวย สำรวยขายสี สำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี
อ่ะพูดอีกทีที่มันแปลกๆนะสองแง่สองง่ามนะเอาทีสิ
สำลี ขายหวยขายหอย
เอาแน่
สำลีขายหอย
จะหอยหรือหวย
ขายหอย สำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี
เอา ถูกต้องครับ ปุ๋ยอันสุดท้ายนะจ๊ะนับเลขไปก่อนแต่นี่เอา ขอไม่ ทีมสีอะไรเนี่ยเบอร์อะไรเบอร์3มา
สติมาปัญญาเกิดอย่าพึ่งนะ ตัวแม่
ตัวแม่เดี๋ยวก่อนจะเริ่มชื่อตัวเองชื่ออะไร
3 4 6 ชื่อเก๋ค่ะอาจารย์
ชื่อเก๋โอเค เอาว่ามา
อุ้ยลืม หมาหันมาหาหมู เห็นหูมา ได้มาเท่านี้
แค่นี้ใช่ไหมโอเคครับได้ไม่ถึงครึ่ง
ใช่ ได้เลย
อาเฉลย หมาหันมาหาหมูเห็นหูมา หูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมู เออ อะไรหมูหมูหมีหมีหูหู ก็ชอบไม่ใช่เหรอไอ้หูหูหมีหมีอะไรอ่ะ เดี๋ยว ก็ตอนขึ้นเวทีก็เห็นเวียนอยู่แถวนั้นแหละหูหมีหมีหูหนีอะไรน่ะ เดี๋ยวนะไอ้ปุยกำลังนั่งนับเลขเอา เสียงท้ายสำเร็จแล้วเอาว่ามา
ยายมีขายหอย
แน่นเนี่ย
ยายมอยขายหมี
เฮ้ย
ของยายมอย
เฮ้ยนับไปให้โอกาส
ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี ขนของยายมอยไปอยู่บนหอยของยายมี
ใกล้เคียงใกล้เคียงเฉลย ยายมีขายหอย ยายมอยขายหมี ขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมี
ขอสรุปนะคะ กลุ่มที่ได้ใกล้เคียงแล้วก็ถูกที่สุดคือกลุ่มนี้นะคะ ค่ะทีนี้ เราจะให้รางวัลกลุ่มที่ชนะนะคะสองกลุ่มจะให้กลุ่มที่ทำอะไรคะ ให้เต้นนะ แหวนออกมาเลยกลุ่มที่ชนะเต้นเลยค่ะออกมาเลยค่ะ มา
เฮ้
เพราะเมื่อกี้กินไปเยอะ
ต้องเต้นเพลงยายมียายมอยเลยนะ ยายมียายมอย สองทีเหรอ
พี่พึ่งอีกแล้วพี่พึ่ง
สำลีขายหอย สำรวย ขายสี สำลี เล่นหวย สำรวย เล่นสีไอ้ไหนอีกอันอีกอันอีกอันอยู่ไหนอีกอันหนึ่ง ไอ้ยายขนยายมอยอ่ะไอ้ขนยายมอยอ่ะขนยายมอยอยู่ไหนแล้ว แย่งโดน จริงๆนะเนี่ย ยายมีขายหอยยายมอยขายหมี คนนี้ของยายมอยติดอยู่บนหอย ของยายมี
ยังไม่ครบใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวให้น้องเนตนะคะน้องเนตสรุปนะคะ
สรุปก่อนนะคะ ก็อยากจะถามก่อนเราเกมนี้เราได้อะไรบ้างใครอยากจะตามใครอยากจะตามกับหมอแอน ได้หลักภาษาไทยพูดให้ชัด ก็ใช้ความจำอย่าพลาดอย่าพลาด พลาดแล้วเป็นไงคะ ภาษาเปลี่ยน ภาษาวิบัติ อาจารย์ก็จะเซ็นเซอร์ ค่ะแล้วท่านอื่นล่ะคะท่านหมอชมพู่อยากฟังหมอชมพู่ ภาษาเปลี่ยนความหมายเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยน ต้องไว้ใจเพื่อนค่ะมาแค่ไหนแค่นั้น ก็เอาเท่าที่ได้นะพี่นะ ใช่ค่ะมาแค่ไหนก็แค่นั้น ใช่ก็ได้แค่นั้นนะมันคงจะไปไหนไม่ได้ ค่ะ
ก็จากเกมครั้งนี้นะคะ ก็สรุปได้ความว่าการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ เหมือนกับถ้าเราส่งต่อแล้วผิดเพี้ยนไป มันก็จะเกิดอะไรขึ้นคะ อะไรหายนะคะ หอยนะค่ะไม่ใช่ หอยนะคะ ไม่ใช่หอยนะ หอยของใครคะ นั่นแหละหอยยายมีนะคะค่ะก็คือ
หอยยายมีไปติดอยู่ที่หวียายมอย
เห็นไหมเพราะว่ามันทำให้เราสื่อสารแล้วจะมีปัญหาเหมือนเช่นที่เราให้บริการกับคนไข้ปัญหาของเราก็คือในเรื่องของการสื่อสารถ้าเราสื่อสารไม่ถูกต้องเป็นไงคะผลที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นมาคะ ความผิดพลาดหลายๆทางเลยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการสื่อสารนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะค่ะจากเกมนี้เราก็ได้ข้อสรุปแล้วเรามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์
ไม่มีอะไรแล้วครับ เจอยายมีขายหอยยายมอยอะไรมันติดอยู่ เครียด โอเคครับโอเคครับขอบคุณมาก
โอเคนะคะค่ะ ขอบคุณมากทุกคนให้ความร่วมมือนะคะขอบคุณค่ะ
ดังไปไหมดังไปไหม <laughs> ดังไปไหมเนี่ย โอ้ย เริ่ม โอเคเอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับกลุ่มที่หนึ่งอ่ะปรบมือให้กลุ่มหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง กลุ่มหนึ่งเป็นไงบ้าง ไงบ้างกลุ่มหนึ่ง ฮะ ยักหน้านี่แปลว่าอะไรฮะ โอเคอ้าวโดยรวมก็ถือว่าบรรยากาศโอเคนะฮะมีความสนุกสนานนะทุกคนก็มีความสุขนะฮะมีส่วนร่วมนะครับทีนี้ในสำหรับกลุ่มหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เห็นก็คือว่า บางกิจกรรมเนี่ยมันอาจจะยังมีอาจจะมีปัญหาเรื่องของการชี้แจงเรื่องของกติกาการเล่นนิดหน่อยนะเช่น การส่งไอ้ลูกบอลเนี่ย นะ ก็บอกแค่ส่งลูกบอลนะไม่ได้บอกส่งทางไหนทางซ้ายทางขวาส่งใช่ไหมไม่ได้บอกใช่ไหมว่าส่งทางไหนได้บ้างใช่ไหมแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเราจะให้มัน ต่อเนื่องแล้วก็ให้เขามี activity หมายถึงว่าให้เขาแบบว่ามีความตื่นตัวซะหน่อยเนี่ยการยืนน่าจะดีกว่า นะให้เขายืนเลยใช่ไหมฮะยืนมันจะมีความตื่นตัวมากกว่านั่งนะนั่งมันจะแบบมีความแบบ relax อะไรเงี้ยให้ลุกเลยแล้วก็ให้ยืนเป็นวงกลมใช่ไหมมันก็จะได้ไม่ต้องย้อนไปคือย้อนไปย้อนมาก็ได้แต่ว่ามันสามารถไปได้สองทางอันนี้มันไปต่อไม่ได้ไงติดปุ๊บมันก็จะมีไปออกันบ้างอะไรบ้างใช่ไหมอันนี้ก็คือให้ต่อเนื่องไปนะฮะโอเค อันนั้นก็จุดหนึ่งเนาะแล้วก็ ในช่วงของการที่เราสื่อสารเนี่ยไอตอนที่ทำกิจกรรม ที่เราบอกต่ เนี่ยนะครับ คือในระหว่างที่เรากำลังให้เขาได้อ่านเนี่ยส่วนของตัววิทยากรเนี่ยต้องเราคือเราต้องไม่ไปรบกวนสมาธิเขาอะตอนนั้นอะต้องให้เขาเนี่ยมีสมาธินะทีนี้ถ้าเรากลัวว่ามันจะเงียบไปคือผมเข้าใจว่าบางทีนะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไม่พูดอะไรเลยมันดูเงียบๆว่ะเนาะเดี๋ยวมันดูเหมือนกับคือ ไอ้ dynamic ของกลุ่มเนี่ยมันจะหายไปนะแล้วก็อาจจะมีวิธีแก้ง่ายๆก็คืออาจจะให้เขาเปิดเพลงบรรเลงเบาๆนะเป็นเพลงเบาๆแต่ไม่ใช่แบบเพลงช้าๆคือเป็นจังหวะแบบฟังสบายๆอย่างเงี้ยคือมันก็จะช่วยให้เขารู้สึกผ่อนคลายด้วยนะในการที่เขาจะจำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพลงบรรเลงมันไม่ต้องมาจำเนื้อไงไม่ต้องคิดเนื้ออะไรเพราะมันไม่มีเนื้อก็ฟังไปนะโดยเฉพาะเพลงบรรเลงที่ไม่ใช่เป็นเพลงที่แปลงมาจากเพลงที่มีเนื้อด้วยยิ่งดีเพราะมันไม่มีเนื้อไอเพลงบรรเลงบางเพลงมันเอาเพลงจากเพลงมีเนื้อมาบรรเลงเนี่ยก็ยังอุตส่าห์ไปนึกเนื้ออีกนะคนฟังก็ดันไปนึกเนื้อได้อีก ก็จะสมาธิหลุดไปนะโอเคนะก็ระหว่างที่เขาทำก็คือเราก็จะต้อง ให้เขาเนี่ยได้หมายถึงว่ามีจดจ่ออยู่ตรงนั้นคือตัววิทยากรเองเนี่ยนะฮะในส่วนพี่ลงพี่เลี้ยงเนี่ยก็อย่าไปกวนเขาด้วยนะฮะอย่าไปปั่นป่วนเขามากนะเหมือนประมาณว่าแบบมีความเครียดแค้นอะไรเป็นการส่วนตัวอะไรเนี่ยนะฮะประมาณเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรเงี้ยแล้วจะมีแบบ ไป แกล้งเขาอะไรเงี้ยบางกลุ่มอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าโอเคถ้ามันเป็นมุกเป็นอะไรก็แล้วไปนะทีนี้ก็อาจจะเดี๋ยวเวลาเกิดแพ้ชนะขึ้นมาเนี่ยนะถ้าเกิดมันมีรางวัลที่มันเป็นชิ้นเป็นอันสักหน่อยเขาอาจจะโวยได้นะบอกว่าแบบว่าอะไรนะได้รับการปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมกันนะก็อาจจะมีปัญหาที่หลังนะในตอนสุดท้ายการสรุปอะไรดีมากนะฮะสรุปนี่มีการเปรียบเทียบหรือเทียบเคียงกับงานที่ทำด้วยนะอันนี้โอเคแต่ว่า ผมว่ามันแค่สรุปกิจกรรมนะ มันยังไม่ใช่เป็นการจบ มันยังไม่ใช่ตัวจจจของเขานะมันแค่สรุปกิจกรรมเองนะคืออีตอนท้ายเนี่ยพอเราสรุปกิจกรรมเสร็จเนี่ยเราควรจะต้องมีจจจด้วย ก็ขาดตรงนี้ไปอีกนิดนึงนะอย่างอื่นก็ถือว่าโอเคละใช้ได้ละเอาละครับปรบมือให้กลุ่มหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เอาก็แล้วแต่เราสิเราก็เลือกเอาสิจจจจะนะฮะอะไรนะฮะ ไม่ใช่ประเดี๋ยวเขาจะหาว่าเลือกปฏิบัติ ใช่ไหมต้องมีความยุติธรรมถึงมีกลุ่มเดียวก็ต้องจับ สำหรับทีมสุดท้ายนะครับได้แก่ทีมหมายเลข4